พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พ.ศ. 2545 กำหนดให้สถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างหรือพนักงานตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป ต้องขึ้นทะเบียนผู้ประกอบกิจการ และดำเนินการจัดฝึกอบรมพนักงานตามสัดส่วนหรือร้อยละ 50 ขึ้นไป โดยได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้เป็นจำนวนร้อยละ 100 ของรายจ่ายที่ได้จ่ายไปเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน สำหรับกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พ.ศ. 2545 มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับใช้จ่ายเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน อาทิ การฝึกอบรมฝีมือแรงงาน หรือการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และช่วยเหลือหรืออุดหนุนกิจการใดๆ ที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ในปี 2564 กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานจัดสรรเงินจำนวน 30 ล้านบาท เพื่อให้สถานประกอบกิจการกู้ยืมแบบไม่มีดอกเบี้ยต่อเนื่องจนถึง 31 สิงหาคม 2564 ในวงเงินกู้ยืมสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาท สำหรับให้สถานประกอบกิจการกู้ยืมไปใช้ในการพัฒนาทักษะ หรือนำไปใช้ในการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ให้แก่พนักงาน สถานประกอบกิจการที่ต้องการพัฒนาทักษะฝีมือของพนักงานเพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงาน ถือเป็นมาตรการจูงใจเพื่อให้สถานประกอบกิจการมีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะฝีมือให้แก่แรงงานที่เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของตนเอง เพื่อให้มีทักษะฝีมือเพิ่มสูงขึ้น
สวัสดีครับ ผมบุญศักดิ์ ชัยสุทธิวงศ์
ผู้จัดการบริษัทนอร์เทิร์นแอพพลายจำกัด บริษัทของเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องแบบภาคสนามที่ถูกต้องตามระเบียบราชการ ไม่ว่าจะเป็นชุดทหาร ชุดตำรวจ และชุดยูนิฟอร์มของบริษัททั่วไป ซึ่งปัจจุบันเรามีพนักงาน 154 คน บริษัทของเรามีการพัฒนาทักษะพนักงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการอบรมเองภายใน คอร์สระยะสั้น coaching แล้วก็ on the job training เรายังส่งพนักงานของเราเนี่ยไปทดสอบฝีมือมาตรฐานแห่งชาติ ด้านสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารอีกด้วย นอกจากการฝึกอบรมแล้ว เรายังจัดทำมาตรฐานภายในโรงงานของเรา ก็คือเป็นมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา 26 ในสาขาช่างอาชีพอุตสาหกรรมศิลป์ สาขาพนักงานเย็บเสื้อเวสระดับหนึ่ง เพื่อเราเอามาในการจัดลำดับค่าแรงให้กับพนักงานของเรา ซึ่งปีที่ผ่านมาก็เป็นที่น่าพอใจ และในปีนี้เรายังจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งผู้ประกอบการ สาขาพนักงานเย็บกางเกงปฏิบัติภาคสนามระดับหนึ่งอีกด้วยครับ ล่าสุดทางบริษัทของเราได้กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานจำนวนเงิน 4,800 บาท เพื่อมาจัดการอบรมภายในโรงงาน ซึ่งเราได้จัดทั้งหมด 2 หลักสูตร หลักสูตรที่ 1 ก็คือหลักสูตรการพัฒนาประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต โดยใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย โดยจัดจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 60 คน ในเดือนพฤศจิกา และหลักสูตรที่ 2 ก็คือหลักสูตรการวาดลายจักรบนจักร Pattern Sliding จำนวน 30 ชั่วโมง โดยจัด 2 รุ่น รุ่นละ 60 คนเช่นกันในเดือนมกราที่ผ่านมาครับ เราสามารถนำค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการอบรม มาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีได้ 2 เท่า รวมถึงถ้าเรามีการจัดอบรมได้ตามสัดส่วนของพนักงานตามกฎหมายที่กำหนด เราไม่จำเป็นต้องส่งเงินเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน แต่จริงๆ ตรงนั้นไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วพนักงานของเราสำคัญที่จะได้รับการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มผลิตภาพในการทำงาน และยังสามารถลดต้นทุนให้กับบริษัทของเราได้อีกด้วยครับ ต้องขอบคุณโครงการดีๆ ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่มีเงินกู้ยืมสำหรับใช้ในการฝึกอบรมพนักงานเพื่อเพิ่มทักษะ และความสามารถของพนักงาน ซึ่งกองทุนนี้ไม่มีดอกเบี้ยด้วย จึงขอชวนเชิญผู้ประกอบการ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของการระบาดของโควิด -19 ซึ่งจริงๆ แล้วมีพนักงานส่วนหนึ่งที่ยังว่างที่ยังมีเวลาในการแต่เราใช้การฝึกอบรมเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อเพิ่มทักษะและความสามารถของพนักงาน